หัวข้อการศึกษาความสัมพันธ์ของตัวแปรค่ะ ในหัวข้อการศึกษาความสัมพันธ์ของตัวแปรนะคะ หัวเรื่องค่ะจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องที่ หนึ่ง ความสัมพันธ์เชิงสาเหตุและผลนะคะ หัวข้อที่ สอง ค่ะ เรื่องความสัมพันธ์เชิงสหสัมพันธ์ เรื่องที่ สาม ค่ะ ความสัมพันธ์เชิงเงื่อนไขค่ะ แนวคิดของทั้ง สาม หัวข้อมีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวครูอ้อสรุปให้ฟังนะ แนวคิดที่ หนึ่ง ค่ะ ความสัมพันธ์เชิงสาเหตุและผล เป็นการศึกษาความสัมพันธ์ของตัวแปรตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป ที่สามารถระบุได้ว่าตัวแปรใดเป็นตัวแปรอิสระ และตัวแปรใดเป็นตัวแปรตามนะคะ หัวข้อที่ สอง ค่ะ ความสัมพันธ์ของตัวแปรเชิงสหสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ของตัวแปรอิสระตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป ที่ไม่สามารถระบุได้ว่าตัวแปรใดเป็นตัวแปรอิสระ ตัวแปรใดเป็นตัวแปรตามนะคะ แล้วหัวข้อที่ สาม ค่ะ ความสัมพันธ์เชิงเงื่อนไข เป็นความสัมพันธ์ของตัวแปรอิสระ และตัวแปรตาม ภายใต้เงื่อนไขของการมีตัวแปรทดสอบค่ะ